วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
เส้นมาม่า
มาม่า ชิมสิ
20 ค่ะ
เอาเปล่าเปล่า
ร้อน
ร้อน นักรีวิว เป็นไงครับนักรีวิว
อร่อยครับ
พ่นไฟได้แล้ว กินชาเขียวด้วย นักรีวิว อ่ะ กิน กิน กินครับ
ถ้าแอปเปิลกินเผ็ดเยอะเกลือ
ร้านอะไรนะ อ่านออกไหม ร้านอะไร นี่โต ร้านอะไรอ่านออกไหม อะไรนะ ไม่ใช่ อันนั้นมันบ้านไร่เนี่ย มันร้านกาแฟ อันนั้นน่ะ นะ ดูป้ายสินะ นะ ป้ายนะ อ่านออกไหม ข้าวอะไรนะ
อ่านไม่ออกอ่ะ
วัดใหม่บ้านตาล ข้าวขาหมู เห็นไหม